โอ้พี่น้องครับ อัน อันคนยุคเก้าศูนย์จังพวกเฮานี่คือสิฮู้จักอยู่เนาะ จังผมนี่ยุคเก้าศูนย์นี่ครับบักตูมบักตูม บักตูมใบเขาพี่น้อง อันหลายๆคนนี่เด็กน้อยเกิดใหม่ใหญ่รุ่นรุ่นรุ่นหลังเข้ามานี่สิฮู้จักดอกเนาะบักตูมมันใบเขาได้นะ เอาแตะกอนเอาไปติดวาล์วเนาะเบิ่งเบิ่งเบิ่งครับนี่โอ้ยเขาฮ้อนๆเนาะ
เอ้ยครับ
เบิ่ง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 นี่ครับนี่เบิ่งเบิ่ง เอ้ยเบิ่งเอาพี่น้อง อยู่ทางไก่ทางเกาหลีเห็นบ่ คนทางเกาหลีเห็นบ่ครับ กินข้าวไหว้บักตูม บักตูม คือสิผมสิเว้าให้ฟังแต่สมัยก่อนนี่ต้นมันอยู่วัดนี่ อยู่ผมเนาะอยู่กระนวนเนาะครับ ไปต่อยบักตูมหลวงหลวงตาก็ไล่แสฟาดพุ่นเด้ไปเอาบักตูมมาหยัง เอายางข้างในมันนี่ครับ มันสิมียางอยู่ข้างใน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 เม็ดมันนี่เอามาติดวาล์ว ติดกระดาษเฮ็ดแวนวาล์วเนาะ แล้วก็เวลามันสุกมาเหลืองๆนี่ก็สิเอามาต้มมานึ่งครับ เพื่อว่าเอามานี่เนื้อเนื้อมันสิออกลักษณะเนื้อเหลืองครับ เนื้อมันสิออกมาเหลืองๆนี่ ใบเขา ผู้เฒ่าก็มักเด็กน้อยก็มักแต่สมัย ยุคเก้าศูนย์เนาะสิรู้จักกินอยู่นี่เนาะ แต่สมัยซุมื้อนี่คือสิบ่ รู้จักดอกว่าบักตูมมันกินได้แทบแต่อีกอย่างหนึงมันก็ต้นมันก็ยังบ่หลายซุมื้อนี้บ่หลาย อืม ยอดมันก็กินกับลาบได้นะครับ นี่เว้าเรื่องบักตูมครับ หอมดีครับ หอม หอมหอม เอาฝากติดตามช่องในเด้อครับผม YouTube ผ่านแล้วคนติดตามหมื่น เออฝากช่อง YouTube ดูคลิปให้นะไอ้ฟังไอ้ช่อง Facebook ให้ดูคลิปนั้นเลยนะครับ สวัสดีครับผม